KO ค่ะ เป็นงานกระเป๋าสะพายทรงมินินะ ฐานกระเป๋าของเขานะคะ จะอยู่ที่ 8 นิ้วครึ่งค่ะ 8 นิ้วครึ่ง ความสูงค่ะอยู่ที่ 5 นิ้วครึ่ง ความหนาค่ะอยู่ที่ 3 นิ้ว น้ำหนักเบาเหมือนกัน หนังของเขาจะเป็นงานลายลิ้นจี่ สายมี 2 เส้นค่ะ เริ่มจากสายเส้นที่ 1 นะคะ จะเป็นงานสายสั้นตัวนี้นะคะ จะเป็นงานแบบหูหิ้วเลย หูหิ้ว คล้องแขนได้หิ้วได้นะคะ ฝากระเป๋าค่ะ เปิดปิดด้วยกระดุมแม่เหล็ก กระดุมแม่เหล็กจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ซ่อนอยู่ด้านใน เพราะฉะนั้นเวลาปล่อยปุ๊บน้องเขาดูดปั๊บเลยนะคะ ตามด้วยมีซิปให้ด้วย เพราะฉะนั้นปลอดภัยหายห่วงนะคะ 100% นะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ากระดุมแป๊กมันจะแบบว่า หลุดง่าย เพราะว่าด้านในมีซิปให้ด้วยนะคะ ช่องใช้งานภายในค่ะ จะบุด้วยผ้าซับในแคนวาสเนื้อนิ่มค่ะ เป็นงานผ้าซับในแคนวาสเนื้อนิ่มสีครีมทอง มีช่อง pocket ให้นะคะ แล้วก็ช่องซิปล้วงหลังเรียบร้อยสำหรับงานสายสะพายนะคะ จะเป็นงานเกี่ยวสองข้างซ้ายขวาแบบนี้ เกี่ยวด้วยตัวปักหมุดนะ สายสะพายค่ะ ปรับสั้นยาวด้วยหัวเข็มขัดนะคะ แล้วก็สะพาย cross body ได้สำหรับตัวนี้ค่ะ ช่องใช้งานภายในค่ะ จะเป็นงานช่องโล่งกว้างเนาะมีช่อง pocket ด้านหน้า มีซิปล้วงหลังให้สำหรับสีพร้อมส่งค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ รหัส KO ค่ะ ราคาป้ายเต็ม 2,700 ราคา CF คือ 1,890 บาท สีที่กัญญาสะพายคือสีเหลืองนะคะ สีที่ 2 ค่ะคุณพี่ตัวนี้คือสีแดงนะคะ KO แดงตัวนี้คือสี Y แดง ตามด้วย KO เผือกนะคะ สีเผือกและสีสุดท้ายคือสีเขียวค่ะคุณพี่นะมีเหลือง เหลือง แดง เผือกแล้วก็เขียวค่ะ